ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คืนให้คนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
พูดอะไรก็พูดง่าย
เพราะเราพูดภาษาไทย
จะซื้อจะขายก็พูดกัน
ไม่เข้าใจก็เข้าใจ
จะขอกินน้ำก็ขอเลย
ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันนะ ในบ้านของเราเอง
ใกล้วันยิ่งสมาชิกก็เพิ่ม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 
เป็นพระนุ่ม ก็ได้แต่หาเฮ็ดหาสร้างความในใจปัญหาที่จะตามมาทีหลังก็คือการดูแลรักษา และบุคลากรพระสงฆ์ทุกวันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว บ้าน
เอาที่ขวดน้ำ พร้อมแล้วเนาะ พร้อมยัง
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติเยสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ปฏิคานาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลา ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ เอาหมอมาถวาย 57 แล้ว ใช่ไหมครับ 7 8 9สูงสุดเลย
กำลังจะทำอยู่ในแพทย์10มันจะได้ครับ
มันมี 11นี่
โอ้โหไม่
ไม่ทั้งหมดมี 11
ใช่ครับ
ทีนี้ก็กรวดน้ำรับพรก่อน
ที่ต้องการของ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง
พุทธาปจายโน
จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล
อปราชิตวัง ปาตังสุ
ทิตังสุขโน
สุโมโหโตจะสุเยขังพระมจาริสุปปาติ ลูกแก่โยม ถ่ายของคุณนะ ไอ้รถไม่ได้ ได้ครับ เขาไม่ได้เป็นเกจิอาจารย์ใช่หรอก
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.